ไผอะนะ
เราก็ได้
อืมเปิดคลิปมากกับเคี้ยวกับจีเลยพี่น้องสบายดีทุกคน มื้อนี้เจ๊ต่วนได้รับข่าวดีพี่น้องเอาเงินค่ากบมาให้นาง สองร้อยบาทเดี๋ยวเอาไปให้ยายเงิงมื้อให้เด้พี่น้อง กบ กบเก้าขีดพี่น้องเอ้ย ล่าสุดพี่น้อง เจ๊ต่วนสยอง กูไปฉีด
เป็นตาย่านยังคืนเขาบังคือคือเนี่ย
กูไปฉีดยามากูลอยเฮ้ย สองเข็มบุ เห็นบ่พี่น้องหูกองป่องนี่นี่นี่ แขนนี่กับกองป่องคือกันนี่
โอ้ยกูยังจบแล้วกูย่านเค็ม
เด้อนะ แม่ ยายเรียบยายเจนะขาว แทงให้ซองเข็มมึงเอ้ยเขาเส้น ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อ
ขอบคุณคุณพี่ละลายเด้อที่เมตตา
เอาพือเงินออกดู แลแลสิบอก สิบอกข่าวดีอีก คุณพี่เพิ่นสั่งกบหาโล ให้โฮมไว้ฮอนหาโลแล้วเอาไปหายายเงิง
โอ้ยมันก็จ่อยเลยไปโฮมไว้เขาบ่ติดแล้วก็เอาไปหายติดก็ไปหายแล้ว
เทื่อละโลบ่
เอามันก็จ่อยเลยมาค้างไว้
<coughs> เอ้าเขาเอาไปค้างกับจ่อยคือเก่าแล้วจ่อยก็ย่างแล้วเฮ้ย
จ่อยก็อย่าแล้วมันไปจ่อยน้ำพระเจ้าพุ่นแล้วติดแล้วก็เอาไปให้
<laughs> แบบว่าอย่ามันตายอิหยังหั่นน่ะเนาะ
อืม ติดแล้วก็เอาไปให้
อีกอย่างมันก็นางบ่ได้มีแบบเครื่องค้างใหญ่ให้เด้เฮือนยายเงิงก็คือสิมีมีแน่นะเฮ้ย
โอ้ย
อือ
พระเจ้าผู้มีครบเบิด
อีกอย่างเพิ่นฮ้อมหั่นน่ะแบบฮ้อนอยู่บ้านนี้อีกอย่างลางคนลางเทื่อเพิ่นบ่อยู่หั่นเด้เฮ้ยเนาะ
อืม
หั่นเด้ เดี๋ยวสิคุยกับเราว่าได้เทื่อละโลสองโลก็เอาไปส่งได้บ่พี่ หั่นนะ
อืมอืม
อืมเราอยากสนับสนุนเอาหาโล เราสิส่งลงไทย
อืม
เดี๋ยวกูจะโทรบอกเด้อ
ไปใส่นี่ใส่
หากกบอยากห้วยแล้วแม่นบ่เฮ้ย
กบบ่มีกบอึดเขาบ่ได้ใส่กันคืนนี่ก็ได้สิบโต
เริ่มอึดแล้วนะเฮ้ยเพราะว่ายังบ่ได้มีตั้งแต่พี่อ้ายใส่พี่น้องบ่ได้มีตั้งแต่ผัวเจ๊ต่วนใส่
แต่เขาซื้อในบ้านนี่ก็ยังโลสองร้อยกว่าเลยคุมื้อนี้กบบ่มี
เออมันขึ้นละ
อืม
อืมอืมอืม
เอ้ามันหาสิกินก็บ่มีเลย
<coughs> คุณพี่เอ้ยกบอยากอึดแล้ว มีแต่ช่วงทำอิฐน้อยเนาะ
มันห่วยแล้วคนสิก็ใส่ลายกินลาย
อืม ทนก็ใส่ลายพี่เอ้ย
ขนาดปลาดาใส่กันยังได้สิบโตเมื่อคืนนี่ก็เขาอันคนละสิบโต
อาโก ยบ่ได้กินดอกสะพี่เอ้ย อืม
กบห่วย
แต่ว่าของแม่พี่แผดนั่นก็ได้เทื่อละแปดเก้าขีดคือกันมันบ่มีนะเฮ้ย
มันอืด
ของอีเฉียวฮานเด้พี่
อืม
ของอีแหลนะ
มันอืด
สบายดีเด้อยามแลงๆพี่น้องเอ้ยสบายดีทุกคน
มันห่วย เกลือไก่
สบายดีเด้อพี่น้องเจต่วนสยองขวัญพี่น้องเอ้ย
อันยังขึ้นก็เงียบสงัดเรือไปหามือ
แต่เก่านะยินเสียงหยอกกันตีกันหายหายห้องบ่เฮ้ย
เขาว่าเอากันอยู่ๆแล้วก็คืนมา
เออ
เขาไม่นอนง่ายๆเลย
เออเออยามเช้าก็แซวๆบ่เฮ้ย
มันก็อุ่นน้ำเขาแล้ว
แล้วเฮิงบ่ได้สิฮุบมาเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเขา
ล่าสุดพี่น้อง หุบเมื่อเรียบร้อยเป็นเทียงฮ้างบาดนี้
ก็ลงไปหาเงินหาคำเขา
มันคือสลัวแนวนี้วะ ตอบกับตะเวน เป็นเทียงฮ้างตูบฮ้างพี่น้องหุบครัวนี้แล้วหุบครัวนี้ตูบเมื่อหาเงินหาคำอยู่ทางพุ่นแล้วพี่น้องเพราะว่าทางนี้นะ
มันบ่มีทางหา
บ่มีทางหาทางนั้นมันใกล้คลองมันบ่เฮ้ย
อืมใจเขา
ใกล้ป่าเห็ดป่าฮอนเนาะ
เขาใส่ให้ไปหันไปนี่แล้วก็พอได้ใช้
อืมแบบเอื้อน้องหรือว่าไทบ้านว่าซั่นซะ
อืม
ใส่หันไปหันไปนี่เขาให้เงินเทื่อละสิบละซาวแม่นบ่เฮ้ย
เงินหาย เงินหาย คือบ้านเฮารับผับบ่ลึงไผเด้
แม่นนั่นแหละ
ก็บ่มีทางหา
มื้อน่ะก็อาเจ้ต่วนถามหาอยู่บ่มีงานอิหยังบ่ทางน่ะโอ้บ่มีแล้วว่ะ มีสมอยอยู่ คันมีมันผัดก็มีอยู่แล้วงานมันผัดเขาอันนั้นแล้ว เฮาบ่ลึงเนาะมันผัดบ่ลึงกับไผทางพุ่นก็ได้ทางนี้ก็ได้ หุบครัวเมื่อแล้ว
แต่บ้านเขาเองยังว่าชาวบ้านใส่หาใส่ซิเขาก็ไป
คันสิปะเมียไว้ลูกไว้กับตัวเองผัดเมื่อผัดเที่ยวผัดเบิดน้ำมันนะเฮ้ยเที่ยวไปเที่ยวมามันมันบ่แม่นใกล้ๆคลองผู้พี่น้องถ้าผู้ใช้แคมคลองทาง
มันไกล ลิตรหนึ่งบ่ได้ฮอด ลิตรหนึ่งนะบ่ฮอดบ้านเฮา
ตรงข้ามกับท่าปลาซุ่ม
ทอน ลิตรหนึ่งนะฮอดโรงงานจูงมามื้อน่ะ ฮอดโรงงานสุวรรณ
<laughs> บ้านเขาน่ะตรงข้ามกับท่าปลาซุ่มพี่น้องบ้านผัวของอาเจตวน
ตามขางเขมราชแล้ว
เออตรงข้ามเขมราชพี่น้องท่าปลาซุ่มเว้าแล้วตรงข้ามมันเขมราชพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันไกล
ไกล
ห่วยว่าเพิ่นให้ก็ซ้ำขึ้นสวรรค์พุ่น
<coughs> หวายและและฮุบผู้เมื่อเฮิงบ่ได้เนี่ย
เมื่อวานนี่
อืมพี่น้องเอ้ยเจตวนก็อยู่โดดเดี่ยวบัดนี้พี่น้อง
แล้วแล้วเอามือเบิดแนวอันนั้นสำคัญก็เอามือก่อนบ่แล้วเขาจะ
แบบอันหวดเหียดอีหยังอันเอาเมื่อพุ่น
บ่เทียดก็บ่ได้เอามือเขาเก็บไว้
แน่อันเขาเมื่ออยู่ในไสซะเฮือนมูล
ก็ไปอยู่เรือนอันมูลหญ้าเขาเขาก็มีแนวหนึ่งเขาอยู่พุ่น
เออแต่ว่าเฮือนมูลย่าน่ะบ่มีคนอยู่
บ่มีคนอยู่เป็นเฮือนฮ้างคือเฮือนที่เฮานี่
แต่ว่าเอื้อน้องน่ะแตกไปอยู่ครอบครัวไผมันเบิด
อืมเอ้ยน้อง
แล้วเฮือนมูลนั่นของมูลบ่ทันได้ปัน
บ่ทันได้ปันบ่ทันได้มา
เขาก็สิมาเอาอยู่บ่เฮ้ย
แล้วให้อันเราขึ้นอยู่ โอ้ยผู้มันเฉาะมันก็เอาเลยเนาะคันผู้มันเฉาะผู้มันบ่เฉาะมันก็บ่เอา
อืม แม่นหั้นแหละเนาะเฮ้ย อือ
ว่าเพิ่นให้กันยังมีพ่อมีแม่อยู่เขาก็บ่ซ้อแหละ
มีบ่พ่อแม่น่ะ
พ่อแม่ยังเบิด
โอ้ซำพ่อ
มันว่าเพิ่นให้กันบ่เห็นพ่อแม่เขาก็มาเอาปันกันแล้ว
แปลว่าแปลว่าอามึงเนี่ยมาอยู่นำย่าแม่นบ่
มาอยู่เฮือนเขา เฮือนมูลเฮือนมั่งเขา
อืม เออเฮือนมูลเฮืองแต่ว่าอยู่นำย่าบ่หั่นน่ะ
บ่
ฮะ
ย่าน่ะย่า
ปู่ย่าน่ะอยู่ต่างหาก
ปู่ย่าน่ะอยู่นา
อ้าว
คันปู่ย่าเขามาแต่นาจังอยู่นำย่าปู่
<coughs> เขาน่ะอยู่บ้าน
เขาก็ปู่ย่าน่ะอยู่นำน้องอันตะดำว่าซั่นซะเขาอยู่แต่ไผแต่มันเขาอยู่เองเขา
อยู่
อยู่เฮือนมูลน่ะก็ได้
เออ เออ
เขาอยู่แต่เขา
แปลว่าพ่อแม่ก็ยังแต่ว่าเฮือนมูลน่ะบ่มีผู้อยู่
อืม บ่มีผู้อยู่พ่อแม่ก็มาอยู่นำน้องสาว
อืมอืมอืมตามนั้นพี่น้องเอ้ย บ่เห็นมาและเด้บักพาบักปลาอีน้อยๆผู้แล เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
พอดีมาก
นั่นเด้เขาก็อัดไว้เรียบร้อยได้ผู้ <laughs> เอาผ้าห่มอัด เอาเงินค่ากบของคุณพี่คนช่วยทางไต้หวันมาส่งเจ้ต่วนพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่า เขาเมื่อสั่นก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเจ้ต่วนก็ อยู่อ้ายังบ่จูดอยู่ก็ว่าให้จูด
มันเรื่องตู้ มันไปขี้กระไผ่ใส่ลองเบิ่งอยู่มันแรง
มาแล้วก็แวะอันซื้ออันแนวอิหยังก็มัดหมาพี่น้องเอ้ย แนวท่าบักอันสั้นมัดมันลายกระดอกกระเดี่ยเฮ้ย
ถึงยังบ่ยอมออกมาเลยงัวคุณ
ใส่เบ็ดบ่เฮ้ยหรือจังใดก็
ใส่เบ็ด
พูนพี่น้องป้ามึงบ่
เออเมื่อคืนนี้ได้ไปชิปโตกันไม่ถาม
ผู้ผู้พี่น้องพูน ไผใส่ผู้ชายน่ะ
ลูกเล่าเนี่ยบักอันเนี่ย
โอ้
เอาไปใส่ทั้งพุ่นเมื่อวาน
ย่าน้อยเจ้ต่วนพี่น้องกับลูกชาย เพราะว่าเรา ลูกชายกับผัวก่อนลาวพี่น้องแต่ว่ากับอัน กับปู่เจ้ต่วนน่ะได้ผู้หญิงผู้หนึงนะต่วน เบิ่ง ไปรีวิวก่อนพี่น้องบ่เห็นเขา อืมอัดคักอัดแหน่ได้ตู้เย็นได้สะต่วน ไฟนี่ถอดแล้วแม่นบ่นี่ เออ อืมอืมอืมถอดแล้วพี่น้อง คันใดก็บ่เงือกอีกเนาะ น้ำก็เต็มพุยปลออยู่ตวน น้ำกินบ่นี่น่ะ อืมพี่น้อง น้ำกินเขาพี่น้อง น้ำผล แต่อีดำก็ยังกินน้ำผลพี่น้องเอ้ยแต่เฮาน่ะกินน้ำเขาบ่ได้ท้องเฮาขึ้นเฮาไปใส่เฮาถือน้ำตลอด กินแล้วแม่นอืดโลดแบบ แน่นหายใจบ่ติดโลด เนี่ยเจ้ต่วนก็กินน้ำผลคือกันนี่ เต็มปลออยู่ กินน้ำอันนั้นอนามัยพี่น้องตุกหนึ่ง สิบ จักบาทวะ
สิบหก
เขาไปส่งเฮ้ยสิบเท่าไหร่วะ
มือไกลสิบหกบ่
สิบหกหรือสิบเจ็ดจำไม่ได้แต่ว่าเงินกีบน่ะสิบเอ็ดพัน
อืม
อืม
มันจะพอสาบาทให้บาท
อืมเกือบพอสามบาท ได้ลังค่ากำลังจากเทียนะพี่น้อง ก็โอเคเนี่ยแต่ว่าพังเบิ่งเด้อบัดหัวลมออกเด้อ
มันว่าลมออกอีก
มีแต่รอเบิ่งเด้อพี่น้องรอลุ้นมา <laughs> รอลุ้นว่าสิเป็นอะไร
เฮ้ยบ่มีหมู่ห้องใส่แล้วบาทดิครับเว้ย
<laughs> อันลมๆแห้งๆนะพากันห้องใส่กันพี่น้องคดอยู่ใจพายใจมันกับพากันห้องใส่กันแล้วก็ถ้าน่ะก็ขึ้น ขึ้นตอกเที่ยงโอ้ยจะแม่นศาสตร์
สิพากันนอน
ชีวิตเนาะว่าจะแม่นบ่ทำกัน มันบ่เท่ากันนี่พี่น้องชีวิตครอบครัวแต่ละคนน่ะออกมาละตวน
ออกมาแล้วมันสิมาลักแล้วบัดนี้อย่ามัน
ผู้ถูกก็ถูกผู้มีก็มีจนว่า แม่นศาสตร์ ข้าวก็งามงามพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆลอยแขนว่ะเอ้ยซักยาคือลอยแนวนี้วะกูสิขับรถฮอดอยู่บ่กูขี่รถจักรไปซักผู้เดียวกูพอกแขกลงเงินตัดหญ้าลงกวนหญ้ามึงเฮ็ดกินหยัง
กับใคร
อืมไอ้ร้อยกับอีแคท
ปิ้งปลาตัวน้อยนี่เลี้ยง
หนึ่งข้าวอะไร
ยัง
เอาเฮิงไปได้สิหนึ่ง
อ้าวบ่เลยจะ
หนึ่งแล้วไหมคำเลยอีหลาเป็นหนึ่งแล้วบ่ปานนี้ได้จังไดคำมืดปื้อตายังบ่หาหนึ่งข้าวหนึ่งคืออยู่
ปวดหัวเข่าหัวขาจะไปกินยังผิด
<coughs> คุณพี่เอ้ยสิซอยละซอยเด้อก่อนมันสิตายอันให้ซอยพาไปหันไปหาหมอเนี่ย
ที่ว่าเกี่ยวกับมาไขหลังเนาะ
เนี่ยมึงเจ็บมาขลัง
ถ้าเจ็บหลังแล้วมันเจ็บโลดขาขากับไข่แล้ว
อ่าล่าสุดพี่น้องตายบาดนี้ตายปลาปัวบาดนี้มาไขลังกัดขึ้นหัวเข่ากัดเจ็บบาดนี่พี่น้องเอ้ยคุณพี่ผู้สิซอยก็ซอยเด้อไปหาหมอน่ะเด้อ
เอื้อนก็สิขึ้นมาแล้วว่าเจ็บแต่ในท้อง
นี่เอิญ
อืม
เออเจ็บท้องว่าซั่นบ่สิขึ้นมาแล้วอ้าวสิตายทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องเอ้ยให้มันซาด
บ่หนึ่งมามันก็เคยเป็นกระเพาะเอียนะ
อืม
มันเป็นกระเพาะมันยังน้อยพอ
เจ็บเฮ็ดงานบ่ได้นี่
ว่าสิลางมาอีกสองเดือนจะขึ้นมา
ฮะ
สองเดือนจะขึ้นมา
อีกสองเดือนโอ้พอดีเกี่ยวข้าวแล้ว
ทีนี้คันที่มาบัดบ่มีเงินได้สิไปต่อบัตรเดือนที่มานี่
อืม
ไปอยู่ได้เงินขึ้นมาก่อนสิ
อืมแม่ก็สิตายเพราะแม่ลูกก็สิตายเพราะลูกอืมนี่แหละบุญวาสนาพี่น้องมันแข่งกันบ่ได้นะมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาพี่น้องเฮ็ดหยังทำหยังก็ได้
เออ มันก็สิตายคือจะมีและตายย้อนบ่มีเงินไป
<laughs> พี่น้อง <laughs>
เห็นบ่เราก็บ่จักโลกแบบพ่อฮู้จักก็ตายเลยเด้
เฮ้ยแล้วเป็นหยังก็เฮ้ย
เบาหวานแล้วแตก
เออ
เราก็มีแต่ว่าไปกินยาอย่างอื่นไปเลยๆ
อืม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 
คงบ่ได้จักโรคเนาะห้องถูกบ่มีเงินไปกวดไปจัก
เฮาเฮาเฮาเป็นเบาหวานคันเฮาได้กินยามันก็ลดแม่นบ่เฮ้ย
ก็ลด
เออ
มันขึ้นชุดขีดเด้ขึ้นแบบอาเมือนน่ะบัดไปมันถึงขันแล้วเด้บัดฮู้จัก
<coughs> เออขึ้นแบบแม่ใหญ่มีเนาะเฮ้ย
อืม
เห็นบ่ยายมีก็ได้
บัดฮู้จัก ตัวฮู้จักแล้วมันถึงขันแล้วเด้มันก็เอาบ่ได้
เออเออ
ขึ้นสี่ร้อยปลายพู้นของเราน่ะมันได้สอกไปเลย
ปา ลางคนน่ะสี่ร้อยสี่ห้าร้อยก็บ่เป็นหยังได้เฮ้ยคันเจ้าบ่มีโรคแทรกซ้อน
มันก็มีโรคแทรกซ้อนนำ
เออ ขึ้นสี่ห้าร้อยก็บ่เป็นหยังอันนี้ผัดสี่ร้อยปลายผัดตายนะเฮ้ย
มันขึ้นแห้งเลยมันก็มีโรคแทรกซ้อนเราบ่มีแต่อันนั้น
อืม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  อืมอืมแม่นแม่น
พยะในอื่นนำ
หอลูกเป็นบ้าน่ะเศร้าและมึงไปเฮ็ดกินนะหั่นน่ะเป็นอะไรอาการมัน
เศร้าเศร้ากับมันมันก็บ่เศร้าซึมซึมเศร้าๆไปนะเพราะมันคิดนะแม่มัน
อืมใครแต่ผัวมัน
ใครแต่มันผัวมันออกมาแต่คุกแล้ว
เออใครแต่ผัวเอาบ่เฮ้ย
ใครแต่ผัวเอาคืน
อืมอืม
ใครแต่ผัวมันออกมาแต่คุกกับผัวมันแล้วเบิ่ง
มันออกมาเบิดแล้วนะคะตวนสองสามสี่แล้วนะคะ
อย่าง อย่างมันมันอย่างมา
<coughs>
ออกไปทางอื่น
ไหม้บ่ตัวนี้น่ะขี้งัวนี่
เออ
อืม
มันบ่มีน้ำคนลงใส่
ภาพ ว่าสิขึ้นหายายแปรก็เมื่อยแต่พี่น้องเอ้ยปวดแขนบ่ไหวสิเมื่อก่อนมื้อหน้าซะก่อน ฉีดยามาผัดปวดแขนแท้นี่ ยายแปรก็ได้ยินว่าไข้บ่หรือจั่งใด
เราเห็นคุยเลยนะ
อืม อย่าเพิ่งไปหยังเด้อยายแปรให้ข่อยแข็งแรงก่อนข่อยก็สิตายเพราะข่อยคือกัน <laughs>
บ่บ่ คนบ่เคยเป็นหยังคือกูนี่แหละ
เป็นอันตรายเด้อสิบอกให้
เป็นแล้วมันอันตราย
สาวเห็นอีแม่เฮาพี่น้องเอ้ย อันตรายเพื่อสิฟื้นโตได้
คนบ่เคยเป็นหยังน่ะเป็นมันเป็นหนักเลย
เฮาเกิดมาเฮาเห็นอีแม่เป็นน่ะสองสามเทื่อเท่านั้นเทื่อที่สามเทื่อที่สี่ไปเลย แล้วเป็นน่ะพี่น้องเอ้ย
คนบ่เคยเป็นหยังน่ะเป็นน่ะมันเป็นหนัก
บ่ได้เป็นอิหยังอีแม่น่ะยอมรับแล้วคือยายแปรคือกันนี่เห็นบ่อีแม่ยายจีเนาะแม่ยายแปรเป็นเทื่อเดียวตายเลย
นี่เห็นบ่แม่จะไป เป็นทีเดียวก็ไปเลย
แล้วชื่อจีพี่น้องแม่ยายแปรนะเป็นเทื่อเดียวตายเลย
คนบ่เคยเป็นหยัง
บ่ได้เจ็บบ่ได้โซแข็งแรงกุนๆใส่สินใส่เสื้อแขนสั้นเฮ็ดเวียกนี่แบบ
โอ้ย
ยายแปรนี่แหละ
เสียหยาที่หมอเข้า เฮ็ดทำง่ายแล้วก็
ตายก็ตายอยู่ไร่นาพี่แต่ว่าเฮ้ย
หายใจพายเลย
<coughs> ตายอยู่พายหม้องเฮางมหอยหั้นเด้
เป็นวิ่งตกน้ำ
อยู่หม้องเฮางมหอยกับบักไก่หั้นเด้พี่น้องนะหั้นแหละในคลิปเฮานะ
พาย พายหอย
ตายนะหั้นแหละ
เราเป็นวิ่ง
อืม
ผู้เฒ่า
โทรศัพท์ต่วนไผโทรมา
เราเป็น
เบิ่งไผโทรมาอีเอิญ
นี่
มึงโทรมาหยัง บ่มีเวียกบ่โทรมาหยัง ฮะ
อีแม่เด้
อยู่นี่แหละ
การมื้อน่ะเฮ็ดน่ะสิให้อีลากลงไปแหวเอาสิไปให้แหวแหวเอาเงินร้อยหนึ่งให้ไปซื้อพออันแป้งมาให้
เออเออ
เฮ็ดหยังมึงสิพาเฮ็ดลงให้มัน
สาเหตุในลัก
เอาอีหลักสิลง
ลักสิลง
อืม เฮ็ดหยังเฮ็ดปวก
เฮ็ดปวกช่องทงในตู้นี้
โอ้ อืมวัน <coughs>
เออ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 
อีหลักอีหลักสิลงอยู่หม้องมันน่ะ อีหลักสิลงอยู่หม้องมันนะ
บอยู่รามอินทรา
แล้วสิไปแวะอีเอิญ
ไก่กันกับอีเอิญอีเอิญที่มาเอา
อ๋อ อืมอืมอืม
เฮ้อ เออเออได้ยินได้ยิน
จากเสียงอีหยังขวกๆ
ได้ยิน มันบ่มีสัญญาณ
เด้ไอ้วันลงมานะ เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าจ้า ผัวเพิ่นก็ไปเกลือไก่พี่น้อง อ้าวแม่นออกมาเบิดบ่เออออกมาสองโต ระวังเด้อขาวมึง
มันนำกันอย่างว่าเลย
อืม มีใส่หม้อยพี่น้องเอ้ยแต่เก่าเห็นเด็กน้อยมาหาเฮาแหละ
เออ
อันนี้บ่เห็นไผย่างมาเลย อิหยังสิเกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวลงมานะ
ใช้เก็บฟองเบียร์ไปทางไหน นี่นี่น่ะ
กูบ่ได้เอาเด้อ เนาะเสือกูเอา
จะเคยเก็บ
<laughs>
เก็บ ก็มาเอา
<laughs> อย่าหนวดเนาะก็มาเก็บเงินได้ปองเบียร์นะพี่น้อง แต่เก่าข้างเฮามาเลยเล็กน้อยมาเลยพี่น้องเอ้ยถึบๆอันนี้บ่เห็นเขาเลยค่ะมีสมอยเลย
หาหนวดมาเอา
อืม
ตอนนี้ออกมาบ่งวนนะ
นี่ก็ออกมาจากนี้
สบายดีพี่น้องมาเกลือไก่โอ้ย
อันสิเกี่ยวข้าวแล้วบ่อันฮุบเกี่ยวออกมา
เพื่อจะเกี่ยวหญ้าเพื่อจะเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้า
บ่
ลงมา
แล้วเราสิเกี่ยวข้าว โอ้ยผู้ใหญ่ใจดีก็บอกอยากซื้อเครื่องตัดหญ้าให้เจ้ต่วนน่ะบ่เนาะพันสี่หนึ่ง อืมผู้เอาเกี่ยวออกมาสิมาเกี่ยวหญ้าสภาพเกี่ยว
จัก มาทานผู้ขาเถอะเงินนำพันสี่ทานผู้ขาแน่พอบ่ตาย
ห้าวน่ะนบมือเป็นฮอนก็สิมีผู้ซอยเฮาอยู่บ่เฮ้ย
มึงมึงเป็นฮอนก็บ่มีผู้ซอยดอกเฮานะ
เนาะโพดโพดวงชะตาวาสนา
เอาเฮาเกิดมาถูกคืออีลอยเว้าและตายไปก็ถูกคือเก่า
อืม
เกิดมาก็ถูกคือเก่ามันยังวะอีลอย
<laughs> ตายเกิดใหม่ก็ทุกข์คือเก่า
ประตูนไอ้เจ้าสิจะตายเถอะมันวะ
<laughs>
จะตายเกิดมาเจ้าก็ถูกคือเก่ามันวะถูกอยู่ดี
อี
ถูกซาดนี่แหละมันวะประตูมันวะ
เอาไว้จะมีพี่น้องพอกันคลิปหน้าเมื่อก่อน
ตายเกิดมาก็ถูกคือเก่ามันวะ
หิวข้าวเด้อเฮ้ยเมื่อหากินข้าวก่อน อีหลาหนึ่งข้าวแล้วบ่ อยู่หาอยู่หน้ากับขั้นแบบสมบูรณ์กับพออยู่ได้พี่น้องเนาะมี
โอ้ยกันบ่อยู่หน้าปีนี้บ่ได้ขึ้นได้เขา
อ่ะมีห้องน้ำห้องในสมบูรณ์ก็โอเคได้เถียงก็ให้มัน
คนงัวลงไป เอาพี่อ้ายมึงเนี่ยไปมื้อเช้านี่เกือบบ่ฮอดป่า
เถียงก็ให้ดูดีกว่านี้หั้นนะ
เป็นย่างเขาเพื่อสิฮอดป่า
<laughs> ว้าย ขี่แม่มันนี่แหละ
มาชีวิตอยู่นั่นไปโผล่ไม่สิออกมา
คุดขี่แม่มันอยู่ในนี่แหละมันปวดแห้งเลย
ลงมา
ไผคันไผแนมมากก็จะแนมมาเด้อคอยขี่ เจ้ต่วนอดขี่จะหน่อยกันตายจนอดขี่พี่น้องเอ้ยขี่หักใน
กูบ่ได้ไปได้ซ้ำหนึ่ง
<laughs> ฮิว
ใจ